สวัสดีครับจากร้าน OBD SHOP นะครับ วันนี้ได้รับเกียรติจากลูกค้านะครับ ขับรถ Toyota Prado นะครับ ปี 2004 นะครับ เข้ามาติดตั้ง Smart Gauge OBD รุ่น LUFI XF นะครับ กับทางร้าน OBD SHOP ของเรานะครับ สามารถติดตั้งได้นะครับในรถ Prado นะครับพอร์ต OBD ของ Prado ก็จะอยู่ด้านล่างนะครับ เหนือตรงนี้นะครับ ติดตรงนี้ได้เลย นี่นะครับแค่เสียบปลั๊กนะครับ ก็ใช้งานได้ทันทีนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับดูค่าอะไรได้บ้างนะครับ รถลูกค้าก็เดี๋ยวลูกค้าเขาจะไปติดตั้งเองนะครับ พอดีลูกค้ามี boost อยู่นะครับ ก็แล้วก็มี GPS มีหลายอย่างนะครับ พอดีเดี๋ยวลูกค้าบอกจะไปติดเอง ก็คือขออนุญาตมารีวิวเบื้องต้นให้ทราบนะครับ LUFI สามารถใช้กับตัว Prado 2004 คันนี้ได้นะครับ เกจใช้งาน smooth นะครับ นะครับ อันนี้ตั้งเตือนไว้ที่ 3,000 ก็จะมีเสียงเตือนให้นะครับ สามารถดู boost เทอร์โบได้นะครับ ของ Prado เนี่ยตัวนี้เป็น boost เทอร์โบนะครับ ตัวนี้นะครับ หน่วยเป็นปอนด์นะครับ เกจ smooth นะครับ เนี่ยสามารถไปตามเท้าได้เลยนะครับนี่2,000 รอบนะครับ ตัวนี้ก็2,000 รอบเหมือนกันนะครับ เปลี่ยนค่าหน้าจอได้นะครับ ได้หลายหน้าสำหรับ LUFI นะครับนี่นะครับ ดูค่าต่างๆ ได้ครบสแกนโค้ดลบโค้ดได้นะครับ ไม่ต้องตัดต่อสายไฟใดๆทั้งสิ้นนะครับ มีเสียงเตือนนะครับ หน้านี้ก็เตือนนะครับ เมื่อถึง 3,000 รอบนะครับ นะครับ ตั้งเตือนค่าได้ตั้งเตือนดู boost ได้นะครับ สแกนโค้ดลบโค้ดได้ ท่านใดสนใจนะครับ สั่งซื้อติดต่อมาได้นะครับ ที่ร้าน OBD SHOP นะครับ เบอร์โทร 089-969-5708 นะครับ เข้ามาที่หน้าร้าน OBD SHOP ของเรามีบริการติดตั้งให้ฟรีนะครับ สำหรับเกจตัวนี้นะครับ ท่านใดสนใจทักมาได้เลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ